ขอต้อนรับเข้าสู่รายการน้ำสวยนิวส์
สวัสดีค่ะ พบกับฉัน ดีเจเยลลี่ค่ะ Welcome to น้ำสวย News. You are now listening to Smooth 3:30 p.m.
欢迎光临来到น้ำสวยวิทยาวางฉาน你现在投新的初中52.10分，我叫สรัญญาศรีมันตะ还是 DJ เบล
และกับผมดีเจ3ดำเนินรายการครับ มาพบกับพวกเรา3คนได้ในรายการที่มีสาระความรู้ ความบันเทิง
รวมทั้งเสนอเรื่องราวและข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียนน้ำสวยวิทยาในช่วงเวลา 15:30 น.เป็นต้นไป เป็นประจำทุกวันอังคาร สถานที่น้ำสวยนิวส์ออนไลน์ หรือเว็บไซต์ www.namsuayvit.ac.th
การจัดรายการวันนี้มีจุดประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารในแวดวงการศึกษา สาระ น่ารู้ด้านต่างๆ และแจ้งความเคลื่อนไหวในการพัฒนาของโรงเรียนน้ำสวยวิทยาสู่ชุมชน ตลอดจนฝึกทักษะประสบการณ์ในการ ให้นักเรียนด้านการพูด ในการนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะพัฒนาทักษะในรูปแบบการสื่อสารทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนครับ โดยกระผมนายเจริญศิลป์ทิพย์สุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ดำเนินรายการภาคภาษาไทยครับ
Miss รัตนาบุญพร้อม I'm studying in มัธยม 3/1.
我叫สรัญญาศรีมันตะหนูชื่อน้ำสวยวิทยา学校五级高中的学生。
ในช่วงต้นของรายการขอนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพบกับความเป็นมาของโรงเรียนน้ำสวยวิทยา เพื่อการพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนในช่วงรอบรั้วฟ้าขาวครับ
วิสัยทัศน์โรงเรียนน้ำสวยวิทยา พัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณธรรม นำเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ด้วยการบริหารจัดการเทียบเคียงโรงเรียนมาตรฐานสากล ภายในปีพุทธศักราช 2567 ภายใต้การบริหารงานของ นายชนาวุฒิ ประทุมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยา นายวิชานนท์ ฝ้ายขาว รองผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้ากลุ่มงานทั้ง 6 ฝ่าย
ดังนี้ 1. นางนวลปราง มโยธี หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ 2. นางรำไพ ศรีทา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล 3. นางอรุณี พรหมโคตร หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ 4. นายปริยะ ศรีทา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป 5. นายวิเชียร เวียงบาน หัวหน้ากลุ่มงานกิจการนักเรียน 6. นางสาวธัญลักษณ์ ศรีใส หัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานผู้อำนวยการ
โรงเรียนน้ำสวยวิทยา สร้างทางเลือกให้กับนักเรียน ได้เห็นเส้นทางการประกอบอาชีพของตนเองในอนาคต โดยสร้างหลักสูตรสถานศึกษาที่ทำให้นักเรียนสามารถเลือกโปรแกรมห้องเรียนที่หลากหลายได้ เช่น การเปิดห้องเรียนพิเศษ จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรตามโปรแกรมการเรียน และปรับปรุงแผนการเรียนตามหลักสูตร
และยังเข้าร่วมโครงการโรงเรียนเขตเศรษฐกิจพิเศษ ปีการศึกษา 2560 โดยได้มีการปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับโครงการ เพื่อวางเป้าหมายพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมการมีงานทำ 5 ด้าน โดยจัดรูปแบบเป็นค่ายทักษะอาชีพ ได้แก่ 1. ด้านเกษตรกรรม 2. ด้านอุตสาหกรรม 3. ด้านคหกรรม 4. ด้านสร้างสรรค์ 5. ด้านพาณิชยกรรมและบริการ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะอาชีพ ทักษะการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ และในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนน้ำสวยวิทยา เข้าร่วมโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ได้รับการประชุมเชิงปฏิบัติการเมื่อวันที่ 13-22 กันยายน 2564
การจัดกระบวนการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้แบบ PBL Problem Based Learning และ Project Based Learning การขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ในสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC กระบวนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ ตามโครงการสนับสนุนการพัฒนาครูและโรงเรียน เพื่อยกระดับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนน้ำสวยวิทยา ได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ผ่านการประเมิน การบริหารจัดการ ด้วยระบบคุณภาพระดับโรงเรียน School Quality Award ปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนน้ำสวยวิทยา ได้รับคัดเลือก เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 12 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงาน ITA ปีงบประมาณ 2564 ได้ระดับ AA โรงเรียนน้ำสวยวิทยาได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับจังหวัด ประจำปี 2563 และได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมพิธีเข้าประจำหมู่ยุวกาชาดประจำปีการศึกษา 2563 โรงเรียนน้ำสวยวิทยาได้รับรางวัลอันดับ 3 เกียรติบัตรเหรียญเงิน การคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2564 และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประจำปี 2564 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียนน้ำสวยวิทยาได้มีการส่งเสริมการดำเนินงานวินัยจราจรในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ประจำปีการศึกษา 2563 โรงเรียนน้ำสวยวิทยาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดรถบุพชาติ พระธาตุรวงข้าวจำลอง ในงานมหกรรมแสงสีเสียง บุญเบิกฟ้า บูชาพระธาตุรวงข้าว เจดีย์ศรีพระแม่โพสพ และของดีจังหวัดหนองคาย ประจำปี 2564 โรงเรียนน้ำสวยวิทยาได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับทองอันดับที่ 3 โรงเรียนน้ำสวยวิทยาได้รับรางวัล เสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 โรงเรียนน้ำสวยวิทยาให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ ด้านการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และความเคลื่อนไหวกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 21 โรงเรียนน้ำสวยวิทยาได้รับรางวัลระดับทอง สถานศึกษาต้นแบบ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา 2563 ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยา และครูได้รับการประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี 2563 ครูได้รับรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี 2563 จำนวน 17 คน นางสาวกาญจนากาลบุตร ครูโรงเรียนน้ำสวยวิทยา ได้รับรางวัล ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ประจำปี 2563 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับทองอันดับที่ 2 และนายวีรสันเพิ่มพูน ครูโรงเรียนน้ำสวยวิทยา ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ประจำปี 2563 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับทอง นักเรียนรางวัลพระราชทาน ปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิปวิดีโอสื่อสร้างสรรค์ ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม หัวข้อทำดีไม่ต้องเดี๋ยว จังหวัดหนองคาย ภายใต้โครงการพัฒนาสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์จังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ 2563 ทีมสล็อต โรงเรียนน้ำสวยวิทยา ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปวิดีโอ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ จังหวัดหนองคาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ระดับจังหวัด ประจำปี 2564 ในรูปแบบเพลง
จากวีดิทัศน์ประชาสัมพันธ์ โรงเรียนของเราจะเป็นสื่อกลางสู่พี่น้องชาวฟ้าขาวในทุกรุ่นได้เกิดความภาคภูมิใจในสถาบันการศึกษา ที่พัฒนาตามลำดับไปกับพวกเราศิษย์ปัจจุบัน ที่จะมุ่งมั่นและตั้งใจ และก้าวสู่การพัฒนาเทียบเคียงมาตรฐานสากลครับ ที่ผ่านมาในการเปิดเรียนช่วงปี 2564 ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน โรงเรียนของเราได้ทำการจัดกิจกรรมที่สำคัญๆที่น่าสนใจมากมาย ก่อนที่จะพบกับกิจกรรมของพวกเรา ขอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการของเราครับ ซึ่งเป็นผลงานสาระจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้ส่งผลงานเข้าประกวดเพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านประกันภัยที่ดี โครงการยุวชนประกันภัยได้รับรางวัลชนะเลิศจากระดับจังหวัด ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ทุกวันนี้อุบัติเหตุรถรามีมากมายหญิงและชายก็ล้วนแต่เจอไม่ว่าใคร หากเรานั้นได้ทำประกันพรบเอาไว้ยามเกิดเหตุได้ประกันเข้าใจค่ารักษาให้เราอุบัติเหตุมากน้อยไม่ว่าเจ็บหรือตายไม่ต้องกระวายประกันเข้าใจพร้อมเจือจุน เกิดเป็นคดี รับรองความผิดไม่มีกับคุณไม่ต้องหัวหมุนยืมเงินทองยามเกิดเหตุฉับพลันรู้อย่างนี้แล้ว รถทุกคันควรทำประกันพรบเอาไว้อย่ารอให้สายจนเกินไป สายจนเกินไป ทำประกันพรบเอาไว้ในวันนี้คุณจะได้มีแต่ความสบายใจ ในการเดินทางจะได้ไม่ต้องกังวลมากไปเพียงคุณไว้ใจฝากชีวิตการเดินทางกับประกันพรบ อุบัติเหตุมากน้อ ไม่ว่าเจ็บหรือตายไม่ต้องกระวายประกันเข้าใจพร้อมเจือจุน เกิดเป็นคดี รับรองความผิดไม่มีกับคุณไม่ต้องหัวหมุนยืมเงินทองยามเกิดเหตุฉับพลันรู้อย่างนี้แล้ว รถทุกคันควรทำประกันพรบเอาไว้อย่ารอให้สายจนเกินไป สายจนเกินไป ทำประกันพรบเอาไว้ในวันนี้คุณจะได้มีแต่ความสบายใจ ในการเดินทางจะได้ไม่ต้องกังวลมากไปเพียงคุณไว้ใจฝากชีวิตการเดินทาง ทำประกันพรบเอาไว้ในวันนี้คุณจะได้มีแต่ความสบายใจ ในการเดินทางจะได้ไม่ต้องกังวลมากไปเพียงคุณไว้ใจฝากชีวิตการเดินทาง กับประกันพรบ
วันที่ 20 ตุลาคม ปี 2564 โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการประชุมสร้างความเข้าใจและโครงการลงนามความร่วมมือสะพานเชื่อมโยงการจัดการศึกษาห้องเรียนอาชีพในสถานศึกษามัธยมศึกษา โดยมีดร.วรวิทย์ ศรีตระกูล ผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 เป็นประธานในพิธีณวิทยาลัยเทคนิคหนองคายครับ วันที่ 13 ตุลาคม ปี 2564 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ดร.กานนท์แสนเภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย พร้อมด้วยนายพศิน นาชัยโชติ นายอำเภอสะไคร นายกระแส ตระกูลพรพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายวรายุทธ ชาเรืองเดช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย นายสมบัติ เทพวรรณ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนน้ำสวยวิทยา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนน้ำสวยวิทยา เข้าร่วมพิธีและเป็นตัวแทนโรงเรียนภาคอีสานตอนบน เสนอผลการอบรมอารยเกษตร ระยะที่ 1 ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ร่วมพิธีเปิดโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วย โคก หนอง นา แห่งน้ำใจและความหวัง เพื่อน้อมนำแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ใช้แบบชาวบ้าน ปรับเปลี่ยนพื้นฐาน ความคิด ฝึกวินัย ลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหาจริงในท้องถิ่น สู่การเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยมีนายอัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวรายงานการดำเนินงานแก่นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานพิธีจากส่วนกลาง ณ กรุงเทพมหานคร วันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2564 ดร.การนแสนเภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา หนองคาย เป็นประธานในพิธีการเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตามหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะ ข้าราชการครูและผู้บริหารสถานศึกษา วPA โดยมีดร.จินวัฒน์ ประโคทัง และดร.วรนันท์ ขันแข็ง เป็นวิทยากร และนายชนาวุฒิ ประทุมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยา และคณะครูที่เข้าอบรมดังกล่าว ณ โรงแรมทาววิลล่า จังหวัดหนองคาย ความเคลื่อนไหวข่าวคราวเรื่องการศึกษา และการพัฒนาในทุกมิติของโรงเรียน ยังมีอย่างต่อเนื่อง พวกเราจะนำเสนอตามลำดับครับ ในช่วงนี้เรามาพักฟังเพลงจากทางรายการด้วยผลงานเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ในส่วนของเพลงแนวลูกทุ่งกันเลยครับผม
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นน้องควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน
ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ
ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น
บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา
ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง
พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มันคง
เทิดธงแต่รงให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
From past activity, Nam Suay Wittaya School has developed sequentially with this academic year. The school has opened an English-Chinese program, which focus on developing academic excellence. There are teaching and learning programs that focus on learners as important and improve English in communication, in which special speaker and native speaker have participated in teaching activity active learning. And in the station of COVID-19, I would like to ask everyone to stay healthy to celebrate the festival of happiness, Christmas and New Year days, to come with happiness with best wish from us, Nam Suay Wittaya. Thank you.
国税的活动中，น้ำสวยวิทยา学校得到了发展安全处。本学年，学校开设了英汉项目，专注于培养卓越的学术能力。有一些学校计划将学习的视为中样并提高英语和汉语交流能力。
是中秋的见者和木鱼的头山，有连着学习活动，活跃起来，学习在观庄。病毒的情况下，我相信大家保持健康，庆祝幸福的节日，向大家和元旦快乐的到来，谢谢。
ช่วงสุดท้ายของรายการ ขอขอบพระคุณนายชนาวุฒิ ประทุมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยา คณะครูบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนา และนำสาระความรู้และความบันเทิงสู่ทุกท่านในน้ำสวยนิวส์ วันนี้หมดเวลาแล้ว พวกเราขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Bye.
谢谢。